รีวิวนะครับเป็น Ford Raptor นะครับตัวนี้เป็น Raptor แท้เลยนะครับติดตั้งเป็นตัว กล่อง Novel CarPlay นะครับเดินสายนะครับเก็บให้นะครับที่ช่องนี้ นะครับ เราสามารถเล่นบนหน้าจอได้เลยไม่ต้องไปใส่ interface นะครับให้ระบบ noise cancellation เสียหายหรืออะไรพวกนี้นะครับมีปัญหากับรถตัวนี้แบ่ง2หน้าจอก็ได้นะครับ ราคาก็ ไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับตัวนี้ดูทีวีอะไรก็ได้เลย นะครับ ตัวนี้เป็น Product ของทาง Novel นะครับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชันใหม่สุดในประเทศไทย นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นทีวีเยอะแยะมากมายเลยทีวีสด ต้องการดูช่อง3ก็กดช่อง3เข้าไป นะครับ เป็นช่อง3เลยอยากเปลี่ยนช่องแตะตรงนี้เลือก CH เปลี่ยนจอได้เลย เปลี่ยนช่องได้เลยดู Workpoint ก็ได้ นะครับ โอเคทำงานรวดเร็วสเปคแรม4พิเศษตัวนี้แบ่ง2หน้าจอได้นะครับถ้าอยากแบ่ง2จอกดสัญลักษณ์แบ่ง2หน้าจอตรงนี้ นะครับ ก็จะ มีตัวData เก่าที่เราเก็บไว้ถ้าเราอยากแบ่งทางซ้ายเราก็เลือกทางซ้าย นะครับ ก็จะทำให้อยู่ในฝั่งซ้ายอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะใช้ GPS จะใช้อะไรนะครับก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับ โอเค นี่เป็น YouTube นะครับ ทุกอย่างในรถใช้งานได้เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่าย Novel นะครับหรือว่าทาง Novel ได้เลยนะครับขอบคุณครับ